สวัสดีครับ วันนี้จะขออนุญาตมาแนะนำหลักสูตรจากภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเรานะครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรรุ่งฉายเย็นสบายนะครับจะมาแนะนำหลักสูตรจากภาควิชารัฐศาสตร์ของคณะสังคมศาสตร์ของเรานะครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตให้อาจารย์ปอนแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าหลักสูตรของภาควิชารัฐศาสตร์ของเราเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ค่ะในเรื่องของหลักสูตรรัฐศาสตร์ของเรานะคะเรามีทั้งหมด3สาขาด้วยกันนะคะจะมีสาขาการเมืองการปกครองนะคะสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะแล้วก็สาขารัฐประศาสนศาสตร์นั่นเองค่ะซึ่งตัวของทั้ง3สาขาตรงนี้เนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีการเรียนร่วมกันจะเป็นส่วนใหญ่นะคะจะเป็นเรื่องของพวกวิชาพื้นฐานที่ทั้ง3สาขาเนี่ยจะต้องใช้เป็นความรู้เบื้องต้นนะคะอย่างเช่นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเบื้องต้นตัวของ รัฐศาสตร์เบื้องต้นเรื่องของรปศเบื้องต้นนั่นเองนะคะแต่พอในระดับของปีที่2เนี่ยจะเป็นการเรียนที่มีความเฉพาะตามสาขามากขึ้นนะคะแต่ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นพื้นฐานของแต่ละสาขามากกว่าค่ะก็จะเป็นในทางของทฤษฎีพื้นฐานของแต่ละด้านนั่นเองนะคะแต่ว่าพอในระดับของปี3เนี่ยจะเป็นอะไรที่มีความท้าทายแล้วก็เนื้อหาก็จะแน่นมากขึ้นก็จะมีในเรื่องของประเด็นหัวข้อที่มันมีความซับซ้อนเนี่ยอาจจะมีการใช้กรอบในความคิดที่มีความหลากหลายแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเด็น issue ต่างๆในปัจจุบันมากขึ้นส่วนในระดับของปี4นั้นจะเน้นในเรื่องของการสัมมนาเป็นหลักค่ะให้นิสิตสามารถที่จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ไปค้นหาความรู้นอกห้องเรียนตามตัวของชิ้นงานที่รับการมอบหมายค่ะ
ครับก็น่าสนใจมากเลยครับเพราะว่ารัฐศาสตร์เองก็มี3สาขาหลักๆอย่างที่อาจารย์ปอนว่านะครับแล้วในการสอน ในช่วง4ปีที่น้องๆเขาเรียนนะครับ มีการทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรบ้างไหมครับอาจารย์ปอนครับ
ค่ะคือจริงๆแล้วเรื่องของกิจกรรมอันนี้เราสามารถบอกได้เลยว่าเป็นจุดเด่นของทางหลักสูตรรัฐศาสตร์นั่นเองนะคะจะเป็นหลักสูตรรัฐศาสตร์ที่มี การให้โอกาสกับนิสิตในการทำกิจกรรมเยอะมากๆเลยค่ะก็จะมีลักษณะของเป็นประเภทกิจกรรมที่ให้นิสิตสามารถไปเรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนกับชุมชนภายนอกนะคะทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเช่นเรื่องของค่ายรัฐศาสตร์เพื่อประชาชนนะคะแล้วก็ในตัวของรายวิชาต่างๆเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมนอกห้องเรียนซึ่งหลายๆครั้งมันจะเป็นกิจกรรมให้นิสิตสามารถที่จะเข้าไปพูดคุยกับ บุคคลภายนอกกับประชาชนทั่วไปที่เขาได้รับผลกระทบหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเด็นทางสังคมในตอนนั้นนะคะนอกจากนี้แล้วเราก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมที่พยายามผลักดันให้นิสิตเนี่ยเตรียมพร้อมความรู้สำหรับการทำงานด้วยอย่างเช่นเรื่องของการแนะแนวอาชีพนะคะเรื่องของการกิจกรรมให้นิสิตได้สามารถเรียนทักษะที่ต้องใช้ในการทำงานจริงอย่างเช่นเรื่องของการเขียนหนังสือราชการการใช้โปรแกรมต่างๆนานานั่นเองนะคะแล้วก็ เรื่องของการ ให้นิสิตเนี่ยสามารถใช้พวกแบบ Microsoft Word อะไรอย่างนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยมากขึ้นค่ะ
อืม ครับ ครับก็เป็นการฝึกทั้งhard skill และ soft skill ในเวลาเดียวกันตลอด4ปีที่เรียนนะครับอย่างนี้เนี่ยครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ที่สำคัญอีกอย่างขออนุญาตเพิ่มนะคะอาจารย์ประกรณ์แต่ว่ากิจการต่างๆที่เราแน่นมากเนี่ยเราให้นิสิตเนี่ยเป็นคนริเริ่มนะคะแล้วก็เป็นคนบริหารจัดการโครงการเพราะฉะนั้นเนี่ยนิสิตจะได้เรียนรู้ทักษะในการบริหารจัดการโครงการซึ่งจำเป็นมากๆในเรื่องของการทำงานในอนาคตค่ะ
ครับ ครับ สมกับเป็นการเรียนในวิชารัฐศาสตร์จริงๆนะครับแล้วอย่างนี้เนี่ยน้องๆที่จบไปเนี่ยนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ไปทำงานในสายไหนบ้างครับอาจารย์ปอนครับ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆหลากหลายมากเลยนะคะอาจารย์ประกรณ์ก็มีตั้งแต่ในเรื่องของทางภาครัฐนะคะถ้าหากภาครัฐเนี่ยเราก็จะมีทางสายของมหาดไทยก็จะเยอะนิดนึงก็จะน้องก็จะมีความไปทาง สายปลัดนะคะเยอะสนใจกันเยอะมากเลยค่ะแล้วก็หน่วยงานอื่นๆอย่างเช่นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอะไรอย่างนี้ก็มีเข้าไปทำเหมือนกันแต่ว่า
อืม
ทางด้านพวกสายเอกชนหรือว่า องค์การมหาชนตรงนี้ก็เยอะเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของด้านหลักสูตรรัฐศาสตร์เนี่ยเราสอนให้นิสิตสามารถที่จะ adapt ความรู้ให้เข้ากับงานหลายๆประเภทนั่นเองถ้าหากว่าเป็นงานเอกชนเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยก็จะมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลอันนี้ก็จะเยอะมากทีเดียวแล้วก็ เป็นอะไรที่ตรงสายด้วยเพราะว่าเรามีหลักสูตรที่ให้ความรู้เรื่องนี้อย่างชัดเจนอยู่นะคะและก็เรื่องของการวางแผนนโยบายการจัดการซึ่ง เป็นสิ่งที่จำเป็นทั้งในส่วนของภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าองค์การมหาชนก็จะมีการดึงเอาตัวของนิสิตที่จบในหลักสูตรของเราไปทำงานกันเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อก็เป็นการทำงานที่หลากหลายเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหลักสูตรที่น่าสนใจมากเลยนะครับก็ท้ายที่สุดแล้วทำไมต้องรัฐศาสตร์มศวครับอาจารย์ปอน
ค่ะ ค่ะจุดเด่นมากๆเลยของรัฐศาสตร์มศวนะคะก็คือหนึ่งก็คือเราว่าเราพยายามทำให้ตัวของนิสิตเนี่ยที่ได้เข้ามาเรียนรู้เนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่เขากำลังจะไปมีบทบาทในอนาคตนะคะในแง่ที่ว่ามันกำลังมีความท้าทายหลายอย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิกฤตสภาพภูมิอากาศเนาะเรื่องของมิติทางด้านความท้าทายด้านเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีต่างๆซึ่ง น้องๆเนี่ยจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในอนาคตเราก็อยากจะให้ตัวของรัฐศาสตร์ของเรานะคะสามารถที่จะทำให้น้องๆพร้อมในการที่จะเข้าเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ช่วยเหลือสังคมตรงนั้นด้วยและที่สำคัญมากๆเลยนะคะที่มันเด่นมากก็คือเราจะเป็นนักรัฐศาสตร์ที่เน้นในเรื่องของการเป็นนักปฏิบัติได้จริงค่ะก็คือในเรื่องของการทำงานได้จริงการมี ความสามารถในการบริหารเชื่อมโยงกับสังคมชุมชนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงในสังคมค่ะ
ครับก็เป็นอีกหลักสูตรนะครับของคณะสังคมศาสตร์ของเรานะครับที่มีความโดดเด่นนะครับแล้วก็โด่งดังนะครับแล้วก็ทำให้เราได้เห็นว่าเนี่ยเราผลิตนักรัฐศาสตร์เนี่ยออกไปรับใช้สังคมเยอะแยะมากมายนะครับก็ถ้าน้องๆคนใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาหรือว่าสมัครมาที่ภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเราได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับทางเราสองคนก็ขออนุญาตขอบคุณนะครับแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ